นี่ นะครับเป็นกุ้งเต้นเต้นเป็นบางตัว <laughs> มามาคนสดๆเลยกันแล้วกันมื้อนี้ อ่ะใส่น้ำปลาเข้าไปครับผม น้ำปลาเข้าไป พอประมาณ พอน้ำปลาเสร็จแล้วก็ นี่ครับผม ใส่เข้าไป พริกป่นนะครับผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย นะครับมักเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อยใส่เข้าไป ทีเด็ดคือยุคข้าวคั่วเลยพี่น้อง นะครับใส่เข้าไปจากซ้อนนึงก่อนเอาซ้อนอีกหน่อยนึง เอา ทีเด็ดครับผมนะ ผมเฮ็ดกุ้งเต้นหรือกุ้งอย่างผมสิมักใส่บักกอกพี่น้อง เพราะว่าการใส่บักกอกเนี่ยมันจะเป็นมันสีลักษณะแบบกลมกลมหอม นี่นี่ครับผม ใส่เข้าไป เอา ใส่จากสองหน่วย บักกอกนี่จากสองหน่วยพอดีเด้ นะเขาเฮ็ดแบบง่ายๆแบบลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้องไม่ต้อง พิธีรีตองไม่ต้องเน้นสวยงามอย่างดอกนะครับเฮาเฮ็ดกินเฮาเฮาว่าแต่แซ่บ นะว่าแต่เฮาแซ่บนี่ พอแล้วนะครับ เอา เอาโคเลบัดเนี่ย นะครับอันนี้เป็นการโคเลโคเลคนนี่แหละคนกุ้งนี่แหละ มันสิหอม เมืองดูคุณนะ ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขูทุกคนนะครับพบกับผมนะฮะพี่จานะครับสำหรับมื้อนี้ก็บ่ต้องอย่างมากมายดอกนะครับที่เห็นขั้นต้นก็มาเรียบร้อยแล้วบัดนี้ ที่แรกว่ามันสิเต้น พอโคเลไปโคเลมามันบ่เต้นจ้อย <laughs> โอ้ยเนาะ เอา พี่น้องมึงกับผมนะ บ่ต้องอีหยังมากมายดอกนะครับ กะเป็นกุ้งเต้น นะมันกับบ่เต้นแล้ว นะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้กินกับอัน ทอดปลารด นะกุ้งเต้นทอดปลารดมันเนี่ยโอ้คักเนี่ยพี่น้องเลย มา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  ลองน้ำลองคอกันเมนูแบบเนี้ยมันฝืดคอพี่น้อง ถ้ามันฝืดคอแล้วมันกินยาก หอมบักกอก อืม ปลาถั่วปลาหลุดหอม โอ้ กุ้งสดๆนะบรรยากาศ ริมหนอง นะ อืม ปลาหลดแดดเดียวนะทอดเหลืองๆหอมๆ ผมว่าแม่นจิบ่เข้ากันนะ กับก้อยกุ้งเนี่ยเข้ากันเสย เฮ็ดเอง กินเอง แซ่บเอง โอ้หอมน้ำปลาหอมชูรส หอมพริกหอมข้าวคั่ว ที่สำคัญคือที่ผมบอกนะมะกอก ขาดไม่ได้เลยเด้ กับก้อยกุ้งเนี่ย แต่แต่ผู้มักนะพี่น้องเนาะบางคนก็บ่มัก แต่ว่าสำหรับผมนี่มักครับผม อากาศดีนะ ผมว่าอากาศแบบนี้กำลังพอดีเลยพี่น้อง บ่ฮ้อนแล้วก็บ่หนาว ความเผ็ดกำลังพอดี สงสัยมีคนอยากนะบุ๋ม อืม ที่ผมบอกพี่น้องเมนูเนี้ยมันฝืดคอนะ มันต้องเอาน้ำรองตลอด คนบางคนก็สิมักแบบต่ำเด้เนาะ ยังว่าแหละนะมันแล้วแต่ผู้มัก ต่ำมันก็แซ่บอีกแบบ แบบนี้ก็แซ่บอีกแบบว่าแต่มันเต้น <laughs> อืม ได้กินแนวที่เฮาอยาก ได้กินแนวที่เฮากินแต่เฮาแซ่บ เฮาก็มีความสุขพี่น้องนะ ผู้ลางคนถ้าบ่กินดิบก็เอาไปคั่วเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามันก็รสชาติมันก็จะ drop ลงไป สู้แบบนี้บ่ได้ สดๆแบบนี้สุดแล้ว แต่ว่าถ้าผู้ใดกินแบบนี้นะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าอย่าง เนี่ย มันตำเหงือก อืม ทอดปลาหลดตัวสุดท้าย ผมบอกได้เลยว่าปลาหลดแดดเดียวทอดแล้วนี่แซ่บ แซ่บก็ต้มบักคักเลยนะพี่น้องนะ ต่อไปนี้พี่น้องจะไม่เห็นผมต้มปลาหลดแล้วล่ะ ผมจะเอามาตากแดดเดียวกินดีกว่า แซ่บ มันหอมดีไหม คำสุดท้ายก็ได้กันพี่น้อง อ่าผมว่าสิบ่เผ็ด มันรักเผ็ดสุดเลย ป๊าดดู บรรยากาศลมเย็นเรื่อยๆ โอ้ โอ้ ลมเย็นเว่อเว่อเสียงนกเสียงกาฮ้อง เสียงอีกาเสียงนกเจ้าฮ้องนะครับ ข้างหลังนี่ก็ เขาเจ้ามาเลี้ยงงัวพี่น้องนะข้างหลังเป็น ทุ่งนานะครับตรงนี้เป็น เป็นน้ำนะครับเป็นคลองน้ำเป็นสระน้ำนี่แหละ หลังไข่ก็ผมนะบ่ต้องอย่างมากมายดอกมื้อนี้ก็บรรยากาศชิวๆสไตล์วันหยุดนะครับสไตล์พี่จ่าเดานะ อ่ะคือเขานะครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่ต้องอย่างมากมายนะครับนะสำหรับคลิปนี้พี่จ่าจะขอตัวจากลาพี่น้องเพียงที่เขานะครับ มาพบพ้อกันทุกมือทุกเบนทุกหม่องทุกบอลนะครับนอกจากมื้อนี้ติดภารกิจติดธุระจำเป็นนะครับอาจจะมือเป็นบือเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยหลายนะพี่น้องนะสำหรับคอมมงคอมเมนต์เดี๋ยวพี่จ่าก็จะไปไล่ตอบให้เบิดทุกคนนะครับทุกคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์นะบ่มีเลื่อนผ่านครับผมนะอาจจะตอบซ่าเนี่ยก็ต้องตอบครับผมนะเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้สิ้นมีนะครับสวัสดีครับผม
Mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.